ในเมื่อทุกคนผ่อนคลายก็เลยกลัวว่า โอกาสที่เอ่อมันจะกระจายมันอาจจะเกิดได้ง่ายขึ้นเขาถึงตอนนี้จะให้บูสต์ไง
อืม
ก็ก็มีสิทธิ์ถูกไหมคะก็ก็เพราะว่าตัวตัวที่แบบ paper ของเมืองนอกบางทีเขาก็อยากให้เป็นช่วงเนี้ยให้เป็นช่วงใช้แบบ booster แล้วเป็นเข็มที่แบบ boost แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นเงื่อนไขของแต่ละคนมันไม่ได้ง่ายว่า นางสาวนี้เป็นโรคนี้เมื่อฉีดวัคซีนแล้วจะเกิดผลอะไรแต่ถ้าไม่ฉีดวัคซีนแล้วเป็นโควิดจะได้ผลอะไร
อืม
คือถ้ามันมีอย่างนี้เป๊ะนะ แล้วเรามาชั่งใจเอาเลยว่าหนึ่งหรือสอง
ใช่ใช่
มันง่ายมาก แต่อันเนี้ยมันเดาไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังได้แต่จะต้องบอกว่า ดูแลตัวเองให้ดี นอกจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วยังต้องดูแลตัวเองในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ เราต้องยอมรับเหมือนกันว่าถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเราเราไม่โอเคหรอกกับถนนที่มืด เพราะมันทำให้คนที่เดินถนนน่ะกลัว แต่จะบอกว่าถนนที่มืดไม่ได้มีผลเฉพาะคนที่เดินถนนนะคะ คนที่ขับรถเองก็อันตรายนะ เพราะอะไรเขาจะมองไม่เห็นว่าจะมีคนข้ามถนน หรือจะวิ่งลงมาหรือเปล่า อันนี้บอกได้เลยว่า ไม่ว่าจังหวัดไหนก็แล้วแต่อยากจะให้ไฟส่องสว่างอ่ะ มันส่องและสว่างจริงๆ แล้วไม่ได้มีแบบป้ายอะไรมาบัง หรือแสงอะไรมารบกวนถูกไหมมันควรจะเป็นไฟส่องสว่างที่ช่วยเกื้อกูลให้คนใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีความเห็นหมายถึงว่าสามารถระยะสายตาเห็นได้ชัดเจนแล้วเพื่อความปลอดภัยลำพังเห็นชัดๆยังขับยากเลย แล้วก็ข้ามก็ยากเพราะบางที บางทีบางครั้งคนคนอยากจะข้ามแต่อีกรถไม่หยุด แต่หรือบางทีรถจะไปคนไม่หยุดมันก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้น ความสว่างในเรื่องของรถถนนมันก็เรื่องหนึ่งและยังมีความสว่างของไฟที่มันจะส่องถนนเพื่อทำให้เกิดความปลอดภัย ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่กวงฝากรับนี่ได้ไหมคะน่าจะเป็นเอ่อ
อ๋อฮะ
ไรเดอร์แล้วล่ะค่ะ เอ่อ เรียกได้ว่า ไฟส่องสว่างสำหรับคนที่เดินถนน เพราะว่าความปลอดภัยตอนนี้มันเรียกได้ว่าจำเป็นมากๆนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าสองสามวันนี้คุณผู้ฟังน่าจะได้ข่าวเกี่ยวกับนักเรียนที่ อ่าโดน กระชากนู่นกระชากนี่อย่างล่าสุดมีทั้งหอวังใช่ไหมคะ ล่าสุดเด็กบดินทร์สิ่งที่เอาไปไม่ได้เอาเงินนะ เด็กบดินทร์ล่าสุดเนี่ยเขาจะมีเข็มที่ปักที่หน้าอกเขาเรียกพระเกี้ยวใช่ไหมคะก็จะเหมือนโดนกระชากพระเกี้ยวอยู่แถวแถวโรงเรียน พอโดนกระชากพระเกี้ยวอยู่แถวแถวโรงเรียนถ้าถามเราอะในฐานะที่เราเคยเอ่อเรียนที่นั่นน่ะ คือมันก็พูดยากพี่กวงบอกเดี๋ยวออมโอนให้ได้ไหมคะเอ่อ บอกว่าเอ่อพอพอ บางคนจะบอกว่าเวลามีคนมากระชากหรือจะขออะไรเราแบบอย่างนั้นอ่ะ ให้ให้เขาไปเถอะรักษาชีวิตไว้ก่อนแต่บางทีเราไม่ได้ซ้อมอ่ะคุณผู้ฟังเราไม่ได้ซ้อมว่าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วจะเอายังไงเราไม่ได้เมมเอาไว้ว่าถ้าเกิดเหตุอย่างนี้จะจะทำอะไรขึ้นอ่ะเนาะก็เลยพูดยากแต่ออมก็ไม่แน่ใจว่า เกิดเหตุอะไรตรงนั้นขนาดไหน ถ้าเป็นเรานี่เอาไปเลยพระเกี้ยวเราให้ แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อที่หที่สหกรณ์ใหม่อีกอันหนึ่งไม่เป็นไรเรายกให้ได้ แต่อันนั้นน่ะคือกรณีที่เป็นพระเกี้ยว แต่ถ้าเป็นกระเป๋าตังค์ล่ะ เฮ้ย เป็นโทรศัพท์ล่ะ บางครั้งมันก็ต้องสู้สุดใจไปเหมือนกัน บางคนก็จะบอกว่าสู้ทำไมของนี้เก็บรักษาชีวิตไว้ก่อน แต่บางทีมันอัตโนมัติคุณผู้ฟัง เราจะรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งมีค่าเนาะ ก็ซ้อมมาไว้นะคะ เอาว่าอาจจะต้องปรับไอ้ในโรงเรียนว่ามีวิชาการเอาตัวรอดจากเรื่องใดๆสิ่งเหล่านี้กันไหมอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะสำคัญไม่แพ้วิชาลูกเสือเนตรนารีหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เลยเอาสำหรับอ้อมนะ เป็นวิชาที่จะให้เด็กๆเขาเอาตัวรอดสิ่งรอบข้างที่เราบางทีก็คาดเดาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นในข่าวแล้ว เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยอันตรายแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆ เราจะป้องกันกันยังไงคะ สติเท่านั้นที่จะช่วยได้อีกส่วนหนึ่ง
ใต้